นี่จ้าแก้วมังกรนะจ้า ลูกสุกก็มีแล้วนะคะ ลูกที่ยังไม่สุกก็มีค่ะ นี่ค่ะ นะจ๊ะที่เป็นดอกก็ยังมีนะคะ นี่ดอกโรยแล้วนะคะ เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ นี่จ้ะนะคะ แล้วก็นี่ก็โรยเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ กิ่งนี้ก็โรยแล้วนะคะ นี่ดอกโรยแล้วนะคะ ก็เริ่มจะลูกใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ นะคะ มาดูกันนะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะจ๊ะ มันมีสองสีนะ แก้วมังกรนะคะ มีสองสีอยู่นะคะ เนาะเอาลูกไหนดีอ่ะ เอาลูกนี้เนาะ ลูกนี้ดีกว่าเนาะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็หมุนหมุน นะคะ เด็ดออกมาเลย นี่สดๆจ้า นะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ มาผ่าดูนะคะ เนื้อสีนี้นะคะ เนื้อสีม่วงจ้านะคะ นี่ หวานฉ่ำนะจ๊ะปลูกเองนะคะ รับประกันเลย หวานฉ่ำแน่นอนนี่จ้า นะคะ สีม่วงจ้าอย่างสวยเลย หวานฉ่ำนะจ้า นะคะ นี่ดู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  นะจ๊ะ นะคะ นี่แหละค่ะปลูกเองเนาะมันจะหวานนะจ๊ะเราปล่อยให้มันสุกคาต้นนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ดู ดูสีนะคะโอ้โห น้ำ ฉ่ำฉ่ำเลยนะคะ อย่างฉ่ำเลยจ้า มากินกันเร็วนะคะ ใหม่ๆสดๆจ้าจากต้นจ้า นะจ้า